สวัสดีครับ ห่างหายกันไป 1 สัปดาห์ ตอนนี้ Apple กลับมาปล่อย iOS 15.2 Beta ใหม่ล่าสุด Beta 2 แล้วครับ การอัปเดตครั้งนี้มาพร้อมกับฟีเจอร์ใหม่ๆที่ผู้ใช้รอคอย ทำให้น่าใช้มากๆเลยครับ เพื่อนๆ สามารถดูคลิปรีวิว iOS 15.2 Beta 2 ได้จากลิงก์วิดีโอท้ายคลิปนี้ และในคำอธิบายใต้คลิปได้ครับ การอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้เมื่อเทียบกับ iOS 15.2 Beta 1 ผลการทดสอบความเร็วและแบตเตอรี่ จะชวนให้อัปเดตต่อหรือไม่ เราไปชมกันเลยครับ เราไปเริ่มกันที่การทดสอบความเร็วด้วยแอป Geekbench 5 ผลลัพธ์ที่ได้ iOS 15.2 Beta 2 บน iPhone 6s Plus ทำความเร็วในส่วนของ CPU Single Core เพิ่มขึ้นนิดเดียวครับ และ Multi Core ก็ลดลงนิดเดียว สำหรับการทดสอบในส่วนของ GPU หรือการประมวลผลด้านกราฟิก ความเร็วเพิ่มขึ้นเล็กน้อย ความเร็วโดยรวมค่อนข้างนิ่งๆ ไม่ต่างจากเดิมมากครับ จากความเร็วเราไปทดสอบแบตเตอรี่กันต่อ ผลลัพธ์จะดีขึ้นหรือแย่ลงไปชมกันเลยครับ สำหรับการทดสอบแบตเตอรี่จะวัดด้วยการจับเวลาต่อเนื่อง 1 ชั่วโมง ดูว่าแบตเตอรี่ลดลงไปมากน้อยแค่ไหน โดยตั้งระดับความสว่างและระดับเสียงเท่ากัน เริ่มต้นที่ระดับแบตเตอรี่ 100% เท่ากัน สุขภาพแบตเตอรี่เท่ากัน ในวิดีโอนี้จะเร่งความเร็วในการเล่นนะครับ เพื่อให้วิดีโอสั้นและกระชับ จนถึงผลลัพธ์ที่ได้ไปชมกันเลยครับ ในการทดสอบนี้จะตั้งค่าให้เปิดหน้าจอเอาไว้ตลอดเวลานะครับ สว่างตลอดไม่ปิดเลย ดังนั้นเครื่องจะใช้พลังงานมากกว่าปกติ ต่างจากเวลาที่เราใช้งานกันจริงๆ ที่มีการเปิดหรือปิดหน้าจอเป็นระยะ ไม่ได้เปิดเอาไว้ตลอดเวลาในการใช้งานจริง เปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่จะลดลงน้อยกว่านี้นะครับ หลังผ่านไป 1 ชั่วโมง ผลการทดสอบ 3 ครั้งบน iPhone 6s Plus iOS 15.2 Beta 2 กลับไปใช้แบตเตอรี่ที่ 5% หรือ 95% ใกล้เคียงกับที่ผ่านมาครับ ในขณะที่ Beta 1 ประหยัดแบตเตอรี่มาก โดยใช้ไป 3% หรือ 97% การอัปเดตเป็น iOS 15.2 Beta 2 บน iPhone 6s Plus ความเร็วค่อนข้างนิ่งๆ แต่ใช้แบตเตอรี่เพิ่มขึ้น แต่ก็ยังไม่มีอะไรน่าห่วงครับ ยังทำได้ดี เพื่อนๆที่ใช้เครื่องในรุ่นนี้และอยากทดสอบ iOS เวอร์ชัน Beta อยากทดลองฟีเจอร์ใหม่ๆ อัปเดตกันได้นะครับ Beta 3 มาเมื่อไหร่ เพื่อนๆติดตามผลการทดสอบได้ที่นี่ครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ